สวัสดีครับ ผม Dr.อ๊อฟครับ Wash World ครับ episode นี้เป็น episode พิเศษต้องบอกว่าเราจะมาพูดถึงเรื่องของปัญหาหรือคำถามที่หลาย ๆ คนทางบ้านนะ ก็ถามมาว่า มีหลายคำถามเลยวันนี้ผมจดมาหมดเลยนะครับ มีอยู่ 5คำถาม เดี๋ยวเราไปคำถามแรกกันก่อนเลยนะครับ วันนี้หลายคนถามว่าเราจะมั่นใจในคุณภาพและประสิทธิภาพของน้ำยาได้ไงนะครับ ต้องบอกก่อนว่า Wash World เนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยผมเองเป็น generation หลานนะครับ ต้องบอกเป็นทายาทของน้ำยาซักแห้ง Cross Super หลาย ๆ คนอาจจะไม่รู้จัก gen นี้ไม่ค่อยรู้จักกันแล้ว แต่ต้องบอกว่า Cross Super เนี่ยเป็นน้ำยาซักผ้าและปรับผ้านุ่มที่เป็น gen แรก ๆ ของประเทศไทยเลย แล้วก็เกิดขึ้นมาแล้ว 63 ปีวันนี้อยู่ในท้องตลาดทั่วไปเลยหาซื้อกันได้เลยนะครับ คุณภาพดีมาก มีที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเลย หรือไม่ก็ลองเข้าไปใน Google แล้วลองไป search ดูจะเจอเต็มไปหมดเลยนะครับ ราคาสูงกว่าราคาท้องตลาดทั่วไปด้วย ต้องบอกว่าเขาเซิร์ฟตลาด high-end นะครับ แต่วันนี้ต้องบอกว่าเราเอาคุณภาพและประสิทธิภาพที่เราเคยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องน้ำยาซักผ้าปรับผ้านุ่มนะครับ มาต่อยอดนะครับ เป็นแบรนด์ Wash World นะครับ วันนี้ Wash World เนี่ยเรามี2 Product ด้วยกันนะครับ หลักๆ ก็คือเป็นน้ำยาซักผ้าแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ทีนี้หลายคนอาจจะถามว่า คุณภาพของน้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยกับซักผ้าเนี่ยมันดียังไงของ Wash World แน่นอน ซักผ้าของเรานะครับ ต้องบอกว่าเป็นน้ำยาซักผ้าที่มีสูตรปรับผ้านุ่มอยู่ด้วย วันนี้ใครที่ชอบซักผ้าแล้วแบบไม่ชอบลงปรับผ้านุ่ม อยากให้กลิ่นหอมแบบเบาๆ ใช้น้ำยาซักผ้าของเรา รับรองว่าสีผ้าที่เป็นสีขาวเนี่ยจะขาวขึ้น แล้วก็มีความนุ่มนะครับ แต่แน่นอนครับถ้าใครชอบกลิ่นแบบ จัดเต็มๆเลยนะครับ น้ำยาปรับผ้านุ่มของเรานะครับ ตัวนี้เป็นสูตรพิเศษที่ต้องบอกว่าติดถึง 30 วัน ใครที่ซักแล้วกลิ่นไม่ติดนะครับ ผมรับประกันว่าส่งมาคืนได้เลยนะครับ ไอ้กลิ่นนี้ครับติด 30 วัน แล้วนอกจากที่ติดตัวเราแล้วนะครับ เวลาคนมาโดนผ้าหรือเอาผ้าไปสัมผัสกับที่อื่น กลิ่นก็จะติดผ้าคนอื่นด้วย อันนี้เป็นสูตรพิเศษทำให้ผ้านุ่มแล้วยังทำให้ผ้าหอมนานด้วยนะครับ รีดง่ายนะ ทีนี้ครับหลายคนก็อยากจะรู้ว่าวันนี้ถ้าเขาสั่งตู้ Wash World เราไปแล้วเนี่ยน้ำยาตัวนี้ครับมันใส่ตู้เข้าไปแล้วประสิทธิภาพมันเป็นยังไงในตู้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมต้องบอกครับว่าคุณภาพตัวนี้ครับเราได้ทดลองกันแล้วว่า หลังจากที่เราได้มีการวางน้ำยานอนไว้หลังหลายๆเดือนนะครับ ประสิทธิภาพของน้ำยาหรือว่าสภาพของน้ำยาเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตัวนี้ยังใสเหมือนเดิม แล้วก็ยังมีความที่ไม่ตกตะกอน นะครับ ส่วนปรับผ้านุ่มเนี่ยต้องบอกว่าอยู่คงทนถาวรแบบไม่มีการแบ่งชั้น ไม่มีไขมันขึ้นมาหรือแบ่งชั้นในตู้ของเราแน่นอน เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่พวกเรามั่นใจได้ในคุณภาพและประสิทธิภาพของน้ำยาซักผ้าและปรับผ้านุ่มของเรานะ คำถามต่อไปครับ ยอดฮิตมาก ปริมาณ 10 บาท เราได้น้ำยาแค่ไหน เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับ อันนี้ครับเรากดมาที่ครึ่งเดียวนะ 5 บาท นี่คือปริมาณ 5 บาทของน้ำยาซักผ้าของเราครับ ส่วนปริมาณ 10 บาทครับอันนี้น้ำยา 10 บาทครับผม ปริมาณ 5 บาทกับ 10 บาท ซึ่งเทียบกับตามท้องตลาดแล้ว เป็นไงครับ 5 บาท นี่ครับ นะครับ 5 บาทน้อยมาก ปริมาณยังไม่ถึงครึ่งเลยครับ ประมาณ 3 เท่าของเรา 3 เท่าตัว อันนี้ไม่ได้บัฟแต่พูดความจริงให้พวกเราได้เห็นว่า 5 บาทของ แบรนด์ท้องตลาดทั่วไป 5 บาทของเราและ 10 บาทของเราสุดคุ้มแค่ไหน อันนี้ตอบคำถามเพื่อนๆได้นะครับว่าปริมาณ 10 บาทได้ประมาณไหนนะ ทีนี้คำถามต่อไปครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ถ้าน้ำยาหมดจากตู้แล้วทำยังไง แน่นอนวันนี้ครับเราสามารถสั่งน้ำยาได้ ถ้าอยู่ในกรุงเทพมหานครเราจัดส่งได้ภายใน 1-2 วัน ถ้าเป็นต่างจังหวัดครับ 2-3 วันส่งถึงที่แล้วก็สามารถ เทเติมได้เลย อันนี้ก็สะดวกสบายกับคนที่ใช้ตู้เราไม่ต้องมาเติมบ่อยๆครับ ปล่อยตู้ให้มันสามารถทำเงินให้เราได้เลยนะ แล้วคำถามสุดท้ายครับ ต้องบอกเลยว่าแน่นอนเทรนด์นี้ไม่ได้อยู่ยงคงกระพันครับ มันจะต้องมีหลายคนที่กำลังมองหาธุรกิจนี้อยู่ แล้วก็ต้องการที่จะต่อยอดหรือว่าทำธุรกิจคล้ายๆแบบนี้ วันนี้ Wash World เรา set apart หรือเรากำลังทำให้พวกเราได้เห็นว่าเรามีความแตกต่างนะครับ เราเป็นโรงงานทำผลิตภัณฑ์น้ำยาซักผ้าและปรับผ้านุ่มที่เชี่ยวชาญทางเคมีภัณฑ์นะครับ เราไม่ใช่เป็นช่างผลิตตู้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่ได้บอกว่าเราผลิตตู้ Wash World เพื่อที่จะส่งขายตู้ Wash World แต่เรากำลังจะบอกว่าเราเข้าใจในตัวเคมี เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำยาซักผ้าปรับผ้านุ่มที่ต้องนอนอยู่ในตู้นานๆ ก็ไม่มีการเปลี่ยนสภาพ ไม่มีการอุดตันที่หัวนะครับ แบรนด์เราไม่ได้เป็นแบรนด์แรกที่ออกตู้นี้มา เพราะฉะนั้นหลายแบรนด์พยายามที่จะออกตู้นี้มาแล้ว แต่ปัญหาคือน้ำยาครับมันเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพราะอะไร น้ำยาต้องนอนอยู่ในตู้นานๆนะครับ ต้องมีการเปลี่ยนสภาพแน่นอนในตู้นะครับ หลายคนบอกว่าผลิตตู้มาแล้ว คุณใช้น้ำยาอะไรก็ได้ ไม่จริงครับ วันนี้ถ้าคุณใช้น้ำยาอื่นในตู้นี้นะครับ ไม่เกิน 2 เดือนครับ รับรองว่าหัวตันแน่นอน หรือไม่ก็มอเตอร์มีปัญหาแน่นอน การจ่ายน้ำยาไม่เหมือนกัน และการแปรสภาพน้ำยาหลังจากที่เราได้ใช้น้ำยาอื่นๆแล้วในตู้เราเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนสภาพ เปลี่ยนความเหนียวแน่น มีการแบ่งชั้น เพราะฉะนั้น ตู้เราจะมีปัญหาครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่านอกจาก Wash World เป็นเจ้าของ Product ที่ผลิตน้ำยาซักผ้าปรับผ้านุ่มแล้ว เรายังทำน้ำยาปรับผ้านุ่มและซักผ้า เพื่อเสิร์ฟให้ตู้นี้มันมีประสิทธิภาพที่ดีให้กับลูกค้าเราได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ลูกค้าที่ซื้อตู้นี้ก็สามารถมั่นใจได้สำหรับคุณภาพของน้ำยา แล้วยังมั่นใจว่าเราจะดูแลกันแบบยาวๆ ให้ตู้นี้มันสามารถใช้บริการได้ต่อไปนะครับในระยะเวลายาวๆครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นคำตอบทั้งหมดที่ พี่ๆที่ทางบ้านได้ถามผมมานะ ส่วนคำถามอื่นๆครับก็ inbox เข้ามาได้นะครับใน Facebook Wash World ของเรา เดี๋ยวเรามีคำตอบให้พวกเรานะครับใน episode ต่อไปครับ วันนี้ขอลาก่อนครับ สวัสดีครับ